Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะครับ ที่ผมหยิบหนังสือที่ชื่อว่า The Power of Taking a Break มารีวิวนะฮะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณหมอชิออนคาบาซาวะนะครับ ก็เป็นนักเขียนชื่อดังคนหนึ่งเลย ที่ผมก็ส่วนตัวก็ติดตามนะครับ ผมอ่านญี่ปุ่นไม่เป็นหรอก ก็อาศัยหนังสือแปล แต่ว่าถ้าเป็นชื่อคนนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดนะครับ คนนี้เล่มนี้เนี่ยอ่านแล้วชอบมาก มีข้อคิดมาทั้งหมด หกสิบสาม ข้อ เมื่อวานรีวิวไป ยี่สิบเอ็ด ข้อแล้ว วันนี้มาต่อข้อที่ ยี่สิบสอง กันเลยนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสอง ผมเขียนไว้บอกว่าแทนที่จะลดเรื่องแย่ๆ ซึ่งบางทีมันทำได้ยากเนี่ย ให้เพิ่มเรื่องดีๆเข้ามาแทน เรื่องแย่ๆ ยกตัวอย่างนะ บางคนทำงานแล้วรู้สึกเครียด แล้วบอกว่า เฮ้ย เครียดก็อย่าไปทำ มันก็ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมี รายได้นะ เราต้องดูแลครอบครัวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นลดเรื่องแย่ๆบางทีลำบาก วิธีการก็คือเพิ่มเรื่องดีๆเข้ามา ซึ่งในหนังสือเนี่ยเรื่องดีๆ ในงานบางทีมันก็เพิ่มยาก เอ้ยผมจะขอ ทำงานนี้ไม่ทำงานนั้นอะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้ ก็อาศัยช่วงเวลาเลิกงานเนี่ยครับ เอาใส่เรื่องดีๆเข้าไป หางานอดิเรกทำ หรือ พักผ่อนหรืออะไรก็ตามที่เราชอบอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่เป็นธีมของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ยี่สิบสาม ครับ การทำงานอย่างมีสมาธิในเวลาที่จำกัดเนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ข้อนี้เนี่ยยืนยันนะฮะผมสังเกตตัวเองแล้วกันเนาะ เวลาผมจะไปเที่ยว แล้วมันมีคอมมิชเมนต์ ที่เราจำเป็นที่จะต้องทำไว้ก่อน ยกตัวอย่างเช่น จะต้อง ส่งงานวิจัย จะต้องตรวจข้อสอบ จะต้อง อีเวนต์ว่าอัดพอดแคสต์อะไรเงี้ย ถ้าช่วงเวลามันจำกัดอะ เดี๋ยวเราทำจนเสร็จหมดนะครับ เพราะมันมี deadline แล้วแล้วมันจะมีสมาธิด้วยเนาะคือเราจะโฟกัสปุ๊บแล้วก็ลุยเลย แล้วแป๊บเดียวเสร็จนะ งานที่เราแบบ ผัดวันประกันพรุ่งมาตั้งนานเนี่ย สุดท้ายเสร็จนี่ล่าสุดเลยเมื่อวานนี้เอง ผมมีวิชาที่ต้องสอบ ทั้งหมด สาม วิชานะ ที่ต้องออกข้อสอบ ออกไปแล้วหนึ่ง และอีกสองวิชาไม่ออกเลยยังไงก็ไม่ออกแบบสุดท้ายเนี่ยมันจะสอบสัปดาห์นี้แล้วไง ก็ไม่ออกก็ไม่ได้ใช่ไหมทำแป๊บเดียวก็เสร็จครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ก็ก็ยืนยันแต่ว่าผมก็ไม่เคยจะตั้งใจว่าโอ้ถ้างั้นเอาไว้เป็นว่าใกล้ๆ deadline แล้วค่อยส่งนะผมไม่ค่อยชอบความเครียดเท่าไหร่ ผมแค่ บางทีก็มีผัดวันประกันพรุ่งอยู่แล้วครับ แต่ว่ารู้ละว่าถ้าเราโฟกัสทำแล้วมันก็จะทำได้ ยี่สิบสี่ ครับ ลองเปลี่ยนความคิดจากงานมาก่อนเป็นเล่นมาก่อน แล้วเราจะได้ทั้งเล่นและงาน คืองานมาก่อนเนี่ยทุกคนคิดอยู่แล้ว เพราะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าโหอาจารย์บอกให้เล่นมาก่อนวันหลังจะไม่ทำงาน คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้ทำงานครับ ยังไงโดยธรรมชาติคุณโดนบังคับให้คุณทำงานอยู่แล้ว หัวหน้าเขารองานอยู่ยังไงคุณก็ทำแต่ลองลองลองคิดว่าการเล่นเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับ เพราะนั้นเนี่ยบางครั้งบางหนนะผมก็ผมผมก็เป็นเหมือนกับทุกคนน่ะก็เป็นห่วงงานกังวลงาน แต่ว่าบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยการพักผ่อนก็สำคัญการพักผ่อนก็จำเป็น ผมก็จะมีเล่นมาก่อนเหมือนกัน ก็ยังไม่ทำอ่ะก็เล่นก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยได้เล่นด้วยได้งานด้วย ถ้างานมาก่อนเนี่ยเราจะได้แต่งานเรามักจะไม่ได้เล่น เพราะว่ายังไงงานมันไม่มีวันจบ ยังไงงานไม่มีวันสิ้นสุด มันจะมีแต่งาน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 เข้ามา แต่มันต้องต้องบอกว่าถ้าเล่นก็ต้องเล่นนะแล้วแล้วสุดท้ายอ่ะเราคงไม่ได้เล่นกันแบบเลยเถิดขนาดที่ว่าไม่ทำงานเลยลาออกจากงานมาเล่นอะไรเงี้ยคงไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว โดยโดยทั่วไปคนทั่วไปไม่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นพอแบ่งเวลาเล่นแล้วสุดท้ายงานเสร็จไหมก็ต้องเสร็จแหละเพราะมี deadline อยู่เพราะยังไงก็ต้องทำก็เลยได้ทั้งเล่นและงาน ยี่สิบห้าครับทำงานให้มากกว่าคนอื่นสามเท่าครับโหคนตายละ burnout แน่ ฟังต่อนะครับ แต่เล่นให้มากกว่าคนอื่นอีกสองเท่า คือทั้งทำงานและทั้งเล่น จริงๆมันดูเหมือนมันจะเป็นไปได้ไงอาจารย์ทำงานมากมากกว่าคนอื่นสามเท่า มันก็ต้องไม่มีเวลาเล่น เล่นมากกว่าคนอื่นสองเท่า ก็ไม่ไม่มีเวลางาน แต่ผมกำลังจะบอกว่าทั้งสองอันนี้มันเสริมกันนะ ทั้งงานแล้วเล่นเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็บอกนะ นี่กำลังคิดอยู่นะว่าเดี๋ยววันหลังผมจะลองแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟัง อาจจะจัดใน เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์ทอล์กก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เกิดไอเดียบรรเจิดอีกแล้วไม่รู้หาเรื่องหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้ฟังว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมทั้งงานและทั้งเล่น แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง แล้วสุดท้ายเคล็ดลับมันมันเกิดเกิดอะไรขึ้นแล้วกันเนาะ ผมว่าผมปีที่ผ่านมาผมก็งานเยอะนะทำงานอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เล่นเยอะด้วย <laughs> คือจะมีศัพท์ที่เขาบอก work hard play hard แต่ผมไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นหรอกนะ ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเรารู้จักทั้งงานรู้จักทั้งเล่นเนี่ยเราจะทำได้ดีทั้งคู่ครับ แต่มันอาจจะไม่ได้สามเท่าสองเท่าอะไรแบบนั้นหรอก แต่ว่า point มันคือว่ามันมันไม่ได้แปลว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันทำได้ดีทั้งสองอย่างได้ครับ ยี่สิบหก ครับ การเล่นที่ทำให้เวลานอนน้อยลงจนเรานอนไม่พอเนี่ย การเล่นนั้นถือว่าเป็นการเล่นที่ไม่ดี ผมเชื่อว่าตั้งแต่ฟังมาตั้งแต่ตอนต้นจนถึงเนี่ยข้อยี่สิบหกเนี่ย ถ้าฟังตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เล่นนี่มันจะดีจริงเหรอ อดหลับอดนอน เนี่ยลูกเนี่ยเล่นเกมทั้งคืนเลยมันดีเหรอ ก็มาเฉลยตรงนี้นะครับว่าทุกอย่างมันต้องมีความเหมาะสม มันไม่ได้แบบว่าเล่นต้องเล่นทั้งคืน เขาคุณหมอชิออนคาบาสวะที่เป็นคนเขียนเนี่ยก็บอกชัดเจนว่าถ้าเล่นจนกระทั่งคุณไม่ได้นอนเลยหรือนอนไม่พอเนี่ยอันนั้นไม่ดีฮะ เช่นเล่นเกมทั้งคืน ดูซีรีส์ทั้งคืน แล้วตอนเช้าต้องไปทำงานอันนั้นไม่ดีแน่ๆ เพราะฉะนั้นคุณแบ่งเวลาเล่นได้บ้าง แต่ก็อย่าไปถึงกับเบียดเบียนเวลานอนตลอดเวลา ถ้ามันมีบางคืนแหมมันอาจารย์ซีรีส์มันสนุกมาก ติด นอนตีสองเลย ผมก็เป็น แต่ก็อยากให้มันเป็น routine routine เป็นกิจวัตรประจำวัน บางคนเล่นเกมครับ เด็กๆเล่นเกมแล้วแบบโต้รุ่งเนี่ย คือถ้ามันมีบ้างไม่มีปัญหาหรอก อย่าไปรู้สึกผิดอะไรมากมาย แต่ไม่ใช่ทุกคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บางทีการเล่นมันสนุกจริงนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เป็นคนติดเกมอะไร แต่ว่าเอาแม้กระทั่งดูดูฟุตบอลเนี่ย คู่สนุกสนุกอะผมก็ดูครับ แต่ดูแล้วเนี่ยผมก็ต้องเตือนตัวเองว่าเอ้ยแต่ดูแบบนี้ทุกคู่ไม่ได้นะ มันก็ต้องมีบางบางบางวันเท่านั้นแหละ แล้วก็ต้องยอมรับนะครับ คืนไหนที่นอนดึก อีกวันนึงประสิทธิภาพการทำงานเราจะ drop ลง ยี่สิบเจ็ด ครับ การเล่นที่ดีเนี่ยคือการเล่นที่ทำให้สุขภาพดีเพิ่มความสัมพันธ์และได้เงินกับความสำเร็จ สาม ข้อนี้นะครับเป็น สาม ข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับ เราเรานึกถึงการเล่นของของแต่ละคนได้ ไม่ได้แปลว่าทุกการเล่น การพักผ่อนจะต้องได้ สาม ข้อนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติได้ผมผมยกตัวอย่างผมนะ ผมตีแบด สุขภาพดีแน่ๆ อันนี้อันนี้ถือว่าการเล่นนี้ดี เพราะว่าไม่ใช่เล่นธรรมดา มันมันเป็นการพักผ่อนหย่อนใจอยู่แล้วการเล่นเนี่ย แต่เล่นแล้วน้ำหนักลดลงสุขภาพดีขึ้นไขมันลดลงดี ตีแบดมีข้อ สอง ด้วยก็คือเพิ่มความสัมพันธ์ ถามว่าเพิ่มยังไง ผมเจอเพื่อนไงที่คอร์ตแบดไง บางคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็ทำให้สนิทกันมากขึ้น บางคนไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยมาเจอกันที่คอร์ตแบดแล้วก็แบบเฮฮาปาร์ตี้กัน นี่คือเพิ่มความสัมพันธ์ แต่ผมยังไม่ได้ข้อ สาม คือผมยังไม่ได้ตีแบดเก่งขนาดที่แบบได้ถ้วยรางวัล หรือว่ามีแบบสปอนเซอร์เข้านะว่าแบบโอ้โหอาจารย์นพดลช่วยรีวิวไม้แบดให้หน่อย ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดคุณทำได้ถึงขนาดนั้น not bad ดีเลยครับ ถ้าคุณได้เงินจากความสำเร็จนั้น อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ผมอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเนี่ยสุขภาพกายอาจจะไม่เกี่ยวเพราะนั่งเฉยๆแต่สุขภาพจิตดีแน่ๆ แล้วหลายๆเรื่องเนี่ยมาจากหนังสือนะครับ เพิ่มความสัมพันธ์เนี่ยผมอาศัย book club book club เนี่ยจะเป็นอะไรที่ เป็น community ดีๆเลยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าจะเล่าให้ฟังในวันอาทิตย์ หน้าเนี่ยนะครับ ได้เงินเอาความสำเร็จ หนังสือเนี่ยเริ่มมีบ้างนะ เวลาผมอ่านแล้วผมมารีวิวในพอดแคสต์ก็จะมี สำนักพิมพ์อ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นเงินตรงๆสำนักพิมพ์ส่งหนังสือมาให้อ่าน ผมก็บอกสำนักพิมพ์ทุกที่นะ ผม อ่านเนี่ยผมไม่ได้อ่านทุกเล่มนะครับ ถ้าไม่สะดวกใจเดี๋ยวแบบเสียดายหนังสืออาจารย์ส่งมาแล้วอาจารย์ไม่ยอมรีวิวให้อย่างนั้นไม่ต้องส่งก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่หนังสือสำนักพิมพ์เขาไม่มายเขาก็ส่งมา แล้วก็ถ้ามันมีเล่มไหนดีๆ ผมก็รีวิว บางเล่มผมซื้อมาก่อนเขาส่งอีก แต่ก็ถือว่ามันเป็นได้ได้เงินได้รางวัลระดับหนึ่งระดับหนึ่งไม่ได้เยอะอะไรมากพอดแคสต์ก็เคยมีรีวิวแบบได้เงินก็ก็เคยมีแต่ว่ากฎของผมคือผมต้องอ่านก่อน ผมจะไม่ซี้ซั้วรีวิวแบบเชียร์แหลกลานโดยที่ตัวเองไม่อ่านแต่อ่านแล้วชอบแล้วเขาแบบว่าเอออาจารย์ช่วยสปอนเซอร์ให้หน่อยรีวิวให้หน่อยอะไรเงี้ยก็ก็ยินดีครับ คราวนี้แต่ละคนเนี่ยอาจจะได้บางข้อก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันไม่ได้เลยเนี่ยก็ต้องคิดแล้วมันอาจจะอย่างน้อยๆนะสำหรับผมเนี่ยอย่าให้มันเสียสุขภาพก็พอ ยี่สิบแปด ครับ ถ้าเราเล่นแล้วสนุก แต่ต่อมาเสียใจภายหลังการเล่นนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดี เล่นแล้วสนุกเช่นอายกตัวอย่างเล่นพนัน ผมเนี่ยพักผ่อนสุดแล้วอาจารย์หูลุ้นสุดๆเลย ถ้าคุณแบบเขาเรียกติดปลายนวมเล่นแบบ แบบอย่างในต่างประเทศเขาถูกกฎหมายนะในประเทศเรามันไม่ได้ถูกกฎหมายหรอก แต่ว่า anyway ถ้าเกิดคุณเล่นกันจนกระทั่งคุณเสียเงินเสียทองแล้วถูกจับอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ใช่การเล่นที่ดีนะครับ ผมผมไม่สนับสนุนการพนันเลยนะครับ จริง ๆ แล้วอะ เล่นแล้วสนุกจริง ยิ่งยิ่งในประเทศไทยเนี่ยมันผิดกฎหมายก็อย่าไปทำเลยนะครับ ในต่างประเทศมีนะครับที่มันถูกกฎหมาย อย่างในประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็มีร้านโอ้ยเปิดทั่วทั่วทั่วประเทศเลยฮะร้านรับพนันผลฟุตบอลอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกเนี้ยพอเอาเงินเข้าไปเล่นนะมันก็จะแบบเครียดละดูบอลไม่สนุกเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าลุ้นเงินไงแล้วคุณเล่นใช้เงินเยอะๆเนี่ยคุณเสียใจภายหลัง คุณรู้สึกเศร้ารู้สึกแย่ เออไม่เอาครับเล่นแบบนี้ข้ามไปเถอะ ยี่สิบเก้าครับ ยิ่งงานยุ่งเวลาที่เรากลับไปที่บ้านยิ่งเป็นเวลาที่สำคัญที่เราต้องผ่อนคลาย คือบางคนบอกงานงานยุ่งต้องขนงานกลับไปที่ทำที่บ้าน อีกครั้งนะ ระยะสั้นเนี่ยไม่เป็นไรวัน สอง วันไม่เป็นไร แต่ถ้าทำเป็น routine routine คือกิจวัตรประจำวันเลยทุกวันเนี่ยต้องขนกลับมาที่บ้านเนี่ย something wrong แล้วนะครับ แปลว่ามันไม่มันไม่ปกตินะครับ ทำแบบนั้นน่ะสุดท้ายเครื่องคุณจะพังครับ คุณอาจจะเด็กๆอยู่ คุณอาจจะมีพลังเยอะโอเคครับ แต่ว่าอย่าอย่าคิดว่านี่คือไลฟ์สไตล์ที่ มันจะเป็นไปได้ระยะยาว ทำงาน ถึงตีสองทุกวันเนี่ยอยากจะพุ่งไประดับบนแน่นอน คุณทำงานหนักขนาดนั้น คุณผลงานดี คุณอาจจะเร็วกว่าคนอื่น แต่ว่าคุณต้องคิดดีๆนะ ผมไม่ได้ห้ามแล้วกันนะครับ เพราะว่าชีวิตใครก็ชีวิตคนนั้นอยู่แล้ว ท่านมีสิทธิ์ตัดสินใจ แต่ว่า ถ้ามันป่วยขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า ต้องต้องถามคำถามนี้ ความสัมพันธ์ที่มันหายไปที่มันแย่ลง เพราะว่าคุณไม่มีเวลาให้กับคนที่คุณรักมันคุ้มหรือเปล่า ถ้าใครคิดว่าเดี๋ยวเอาไว้รวยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมีเวลาให้กับคนรัก ก็ก็ได้ไม่ได้ผิด แต่มันก็เป็นความเสี่ยงนะครับ คนรักคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดก็ได้นะครับ ต้องพูดแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะนั้นผ่อนคลายเนี่ยผมคิดว่าต้องมีเวลาให้กับตัวเอง เครื่องจะได้ไม่ร้อนไป สามสิบ นะครับ การนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมง ถือว่าเป็นการนอนที่ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใครเริ่มนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงเมื่อไหร่ อาจจะต้องลองพิจารณานิดหนึ่ง คือตัวเลขมันก็แบบไม่ได้เป๊ะหรอกว่าต้อง หก เป๊ะ ห้า ชั่วโมงครึ่งก็แย่อะไรเงี้ย แต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ย น้อยกว่า หก ชั่วโมงเริ่มไม่ค่อยดีละ สามสิบเอ็ด ครับ การนั่งต่อเนื่อง หกสิบ นาทีทำให้อายุสั้นลง ยี่สิบสอง นาที อันนี้ก็เป็นสถิติที่คุณหมอเขียนไว้ในหนังสือนะครับ นั้นใครที่เป็นคนที่นั่งทำงานตลอด อย่างน้อยๆนะ ผมคิดว่าต้องลุกบ้าง ชั่วโมงนึงเนี่ย ลุกซะหน่อยครึ่งชั่วโมงลุกไปกินน้ำไปเข้าห้องน้ำไปผ่อนคลายไปอะไรสักนิดนึง ผมโชคดีวิชาชีพผมอะแทบไม่ได้นั่งเพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งสอน จริงๆถ้าเกิดนั่งก็ได้นะก็คงนั่งยาวอะแต่ผมผมอึดอัดเวลาผมนั่งสอนอะผมจะจะยืนแล้วเดินด้วย ดังนั้นผมจะไม่ค่อยได้นั่งต่อเนื่องหกสิบนาที ก็จะมีบ้างวันที่อ่านหนังสือที่บ้าน <laughs> วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดอะไรเงี้ยจะมีความที่แบบนั่งต่อเนื่องหกสิบนาทีบ้างนะแต่ก็คอยเตือนตัวเองนะกีฬาที่ผมเล่นก็เป็นกีฬาต้องเคลื่อนไหวอยู่แล้ว ผมไม่ได้เล่นหมากรุกอะหมากรุกอาจจะเป็นกีฬาที่นั่งยาวแต่ว่าผมตีแบดผมตีพิกเกิลบอลอะเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ได้นั่งต่อเนื่องนะครับ สามสองครับการออกกำลังกายดีต่อสุขภาพก็จริงแต่ถ้าทำมากเกินไปก็ไม่ดีอ่า บางคนนี่โหมต้องใช้คำว่าโหม ออกกำลังกายแบบหนักหน่วง วิ่งวันละสามสิบกิโลทุกวันคือมีคนทำได้จริงๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเขาแบบเป็นนักกีฬาหรือเขาฟิตขนาดนั้นก็โอเคแต่คนทั่วๆไปเนี่ยทำแบบนั้นเดี๋ยวพังครับร่างกายพังครับ ผมก็ไม่ได้ถึงกับตีแบดทุกวันนะครับ พิกเกิลบอลที่ผมชอบผมก็ไม่ได้เล่นทุกวันนะครับ ก็ก็อย่าให้มันมากเกินไปครับหาหาจุดสมดุลน่ะ สามสามครับตั้งใจทำ input output feedback ตลอดเวลาจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ input คือสิ่งที่มันเข้ามาครับ output คือสิ่งที่ออกไปแล้ว feedback ก็คือการจะรับรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำนั้นน่ะมันมันทำได้ถูกดีไม่ดียังไงนะครับดังนั้นก็ถ้าถ้าพูดถึงงานทั่วๆไปก็คือคุณก็ต้องใส่พลังเข้าไปในการทำงานแล้วก็ดูผลลัพธ์แล้วก็รับ feedback ถ้าพูดถึงการพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนคุณก็ต้องใส่ energy คุณเข้าไปในการพักผ่อนนั้นส่วนหนึ่งถูกป่ะแล้วคุณก็ดูว่าผลลัพธ์จากการพักผ่อนนั้นเป็นยังไง อ่ะผมผมยกตัวยกตัวอย่างตีแบดเนาะผมก็ต้องออกไปตีนะเป็น input ที่ผมต้องใส่เข้าไปแล้วก็สุดท้ายผลลัพธ์การตีเป็นยังไงไม่ได้แปลว่าต้องชนะอย่างเดียวนะครับตีแล้ว enjoy ตีแล้วน้ำหนักลดตีแล้วเหงื่อออกดีอะไรเงี้ยแล้ว feedback บางทีก็ก็ก็ช่วยทำให้เราพัฒนาฝีมือเราได้นะว่าเออตีลูกแบบนี้ต้องแบบนี้อะไรเงี้ยตอนนี้ผมผมดูเยอะครับคือคลิปพิกเกิลบอลนะเพราะว่าเป็นกีฬาใหม่ที่ผมกำลังชอบอยู่แล้วก็นั่งดูคลิปว่าอ๋อเขาตีอย่างนี้เว้ยอะไรเงี้ย ข้อสามสิบสี่ครับการทำ output ด้วยการเขียนจะช่วยพัฒนาทักษะแปลงความคิดเป็นถ้อยคำได้ดีกว่าการพูด ถามว่าทำไมเขียนมันดีกว่าพูดเพราะเขียนมันต้องคิดเยอะครับ อ่ะอย่างสมมุติผมมี input คือการอ่านหนังสือ อ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยผมอยากจะถ่ายทอดเนี่ยมีสองวิธีก็คือ พูดเลย อ่านหนังสือเล่มนี้นะอ่านแล้วรู้สึกยังไงนู่นนี่นั่น แต่พูดอะบางทีมันมันมันไม่ต้องไตร่ตรองมากนะมันก็จำจำมาแล้วก็พูดเลยเลย แต่เขียนเนี่ยมันคิดแล้วคิดอีกคิดอีกนะครับพอดแคสต์ episode นี้ผมเขียนก่อนพูดนะครับ หกสิบสามข้อเนี่ยที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังอะ เขียนออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาย่อยเป็นคำพูดที่กำลังพูดให้กับทุกท่านฟังอยู่ตอนนี้ สามสิบห้า นะครับ การทำ output จะช่วยพัฒนาความจำของเรา อย่างตอนนี้ผมกำลังทำ output ส่วนหนึ่งนะครับ นอกจากการเขียนที่เล่าให้ฟังแล้ว ผมกำลังพูดอยู่ แล้วผมเชื่อว่าหนังสือ The Power of Taking a Break เนี่ย ผมจะจำได้ดีกว่าผมอ่านเฉยๆ นี่คือการทำ output ครับ ผมได้เขียนเนี่ยผมก็ได้จำได้ได้ช็อตหนึ่งแล้ว แล้วผมได้เอามาย่อยจากการพูดต่ออีกทีผมผมทำสอง output เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมอาจจะจำเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ หรืออย่างน้อยๆข้อคิดที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้ได้ดีกว่าการที่ผมอ่านเฉยๆ สามสิบหก ครับ คนที่ผ่อนคลายไม่เป็นจะป่วยครับ คนที่ผ่อนคลายเก่งจะสับเปลี่ยนโหมดระหว่างการทำงานกับโหมดพักผ่อนได้เก่งครับ คือเราเราคุยกันธีมนี้มาตลอดครับว่าผ่อนคลายไม่เป็นจะป่วยเพราะอะไร เพราะมันเครียดตลอดไง ทั้งร่างกายทั้งจิตใจมันไปด้วยกันเลยนะ มันพังไปทั้งคู่เลย เพราะว่าคุณทำงานคุณไม่ได้นอน คุณนอนน้อย ไม่เวลากินอาหารที่ healthy นู่นนี่นั่น เครียด อดนอน โอ้โห คือไปเป็นเรื่องราว แล้วคุณก็ป่วย แต่ผ่อนคลายเก่งเนี่ยคุณมีสามารถ switch mode ได้ว่าอ่านี้พัก อันนี้ทำ อันนี้พัก อันนี้ทำ แล้วคุณจะทำได้ดีทั้งคู่ครับ สามสิบเจ็ด ครับ การผ่อนคลาย สอง ชั่วโมงก่อนเข้านอนเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการหลับลึก ซึ่งจะทำให้เราทำงานได้ดีในวันรุ่งขึ้น เพราะนั้น สอง ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะ อันนี้แชร์ให้จริงๆหนังสือทุกเกือบทุกที่ก็จะแชร์นะ คือเราไม่ควรทำงานแบบหนักหนาหนักจนหลับไปไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยไม่ไม่ควรทำหรือแม้กระทั่งการผ่อนคลายแบบการดูหนัง ดูโซเชียลมีเดีย screen time เนี่ยก็ไม่ควรทำที่ผมทำนะ ที่เป็น routine คงเดาได้แหละ ผมอ่านหนังสือ แล้วจริงๆผมเลือกด้วยนะครับ หนังสือแบบแนวฆาตกรรมซ่อนเงื่อนอะไรผมก็ไม่อ่านแบบนั้นนะครับ ผมจะอ่านแบบปรัชญาสโตอิกอะไรประมาณนี้เป็นหนังสือที่อยู่บนบนหัวนอน ที่อ่านแล้วมันจะแบบ ลึกๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวหลับ <laughs> จริงมันจะง่วงก็ก็ปกติ แต่ว่ามันเป็น routine ไปแล้ว ก็คือเป็นกิจวัตรไปแล้ว คือถ้าไม่อ่านเนี่ยก็จะหลับยากนิดนึง แต่มันจะทำให้เราหลับลึกครับ สามสิบแปด ครับ สิ่งที่จะทำให้สมองเหนื่อยล้าคือเกม สมาร์ทโฟน โทรทัศน์ ไม่ได้บอกห้ามเลยนะ ไม่ได้บอกห้ามเลย แต่ก็หลีกเลี่ยงบ้างก็ดี เกมอ่ะผมรู้เด็กๆอ่ะติดกันเยอะ ชอบเล่นกันเข้าใจ แต่ว่าก่อนนอนเนี่ยเว้นเว้นไว้สักหน่อยอ่ะสมมุติว่า สอง ชั่วโมงนานไปมันงั้นก็ไม่ต้องเล่นเล่นเกมแล้วอาจารย์ก็สักครึ่งชั่วโมงนะสมาร์ทโฟนเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงหน่อย ผมก็เคยเล่าแล้วครับผมแต่ก่อนนะไม่เอาสมาร์ทโฟนขึ้นไปห้องนอนด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ที่เอาขึ้นมาเพราะเผื่อคุณแม่จะโทรมาตอนกลางคืน เผื่อมีเรื่องฉุกเฉินนะก็ต้องเอาขึ้นมา แต่ก็พยายามจะไม่ได้ดูโทรทัศน์นี่ถ้าไม่ติดซีรีส์นะสารภาพถ้าติดซีรีส์มีเหมือนกันที่ดูแล้วเพลินมีเหมือนกัน แต่ก็พยายามจะไม่ติดมากนัก หรือดูก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ยก็พยายามจะหลีกเลี่ยง สามสิบเก้า ครับ การอ่านหนังสือจะทำให้เราผ่อนคลายและช่วยในการนอนหลับ เมื่อกี้พูดแล้วแล้วก็ผมก็อยากจะยกมือเชียร์ว่า สำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านนะ ก็อ่านน้อยๆ อ่านเรื่องที่สนุกสนุกเพลินๆขำๆ มันต้องมีสักเล่มอะไปหยิบหนังสือสักเล่มนึงการ์ตูนก็ได้เอา เอาแบบชิลๆสบายๆ อ่านสั้นๆ เรื่องสั้นกันนะ อะไรที่มันไม่ต้องแบบเครียดอะอ่านแล้วอย่าเครียดอะจะทำให้เรานอนหลับดีจริงๆครับ สี่สิบ ครับ การแช่น้ำอุ่นก่อนเข้านอน เก้าสิบ นาทีจะทำให้เรานอนหลับลึก น้ำอุ่นเนี่ยคือ สี่สิบ องศานะครับ แล้วแช่ไม่ต้องแช่เป็นชั่วโมงนะฮะ แช่แค่ สิบห้า นาทีนะครับ แต่เขาว่าก่อนเข้านอน เก้าสิบ สมมุติเราจะนอน สี่ทุ่มครึ่งเนี่ย ก็ประมาณสัก สามทุ่ม เริ่มแช่ แช่ สิบห้า นาที แล้วเขาบอกอย่าเอาสมาร์ทโฟนเข้าไปนะ แช่น้ำอุ่นไปเล่นโซเชียลมีเดียไปไม่เอา อันนี้เขียนในมุมคนญี่ปุ่นที่เขาคงชอบแช่น้ำอุ่นนะ ผมไม่ได้แช่ครับ ผมแค่อาบน้ำอุ่นเฉย สี่สิบเอ็ด นะครับ เราควรจบวันด้วยการทำ output เชิงบวกเป็นสิ่งสุดท้าย สำหรับผม output เชิงบวกคือการเขียน gratitude journal ผมทำทุกวัน แล้วนี่คือเขียนเสร็จปุ๊บปิดไฟนอนแล้วนะครับ รูทีนการนอนผมคือขึ้นไปบนข้างบน แปรงฟันอาบน้ำ แต่งชุดนอน หยิบหนังสือมาอ่าน อ่านจนกระทั่งแบบรู้สึกมันง่วงแล้ว ปิดหนังสือ หยิบ gratitude journal เขียนสิ่งดีๆ อย่างน้อยๆ สาม ข้อที่เจอในวันนั้น ปิดไฟนอน แล้วหัวถึงหมอนผมไม่เกิน ห้า นาทีผมหลับ ก็ถือว่าโชคดีด้วยแหละครับ เป็นคนที่หลับได้ง่าย แต่ว่านี่คือรูทีนเผื่อใครจะลองไปใช้ดู ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ สี่สิบสอง นะครับ สิ่งที่เราคิดก่อนนอนและจะบันทึกความจำได้ง่าย ดังนั้นเราจะนึกภาพเชิงบวก เราควรจะนึกภาพเชิงบวกก่อนเข้านอน การเขียน gratitude journal เป็นสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะปิดไฟแล้วนอนเนี่ย มันก็ทำให้เราจำเรื่องดีๆ เข้าไปในสมองเราครับ แล้วมันก็จะเป็นความจำ แล้วสมองเราก็จะมอง เจอความสุขได้เร็ว เจอความสุขได้ง่าย ท่านไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ผมแค่อยากให้ท่านทดลองดู ถ้าทำแล้วไม่เห็น work ก็ไม่เป็นไร แต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่ทำวันเดียวมันจะ work ทันทีนะ มันต้องทำต่อเนื่อง ผมทำมา สามสี่ ปีแล้ว จริงๆรู้เรื่อง gratitude journal มาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว แต่ว่าก็ก็เหมือนอาจจะเหมือนหลายๆท่านนะทำทำไมไร้สาระอะไรเงี้ย แต่ว่าผมทำมา สามสี่ ปีแล้วมัน work ก็เลยขออนุญาตเล่าให้กับทุกท่านฟังแล้วกันนะครับ ก็วันนี้คงขออนุญาตไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งตอนฮะ อันนี้กะไว้แล้วว่าต้อง สาม ตอนแน่ๆนะครับ อีกหนึ่งตอนจะขอมาคุยต่อนะครับ เพื่อจบการรีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับ เมื่อวานนี้มีขลุกขลักนิดนึงสำหรับการคนที่ฟัง Nopadol's Story Podcast เรื่องนี้ตอนนี้เมื่อวานเนี่ยใน YouTube ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆเขาบอกว่าขึ้นมาข้อ สาม เลย ก็เลยลงให้ใหม่แล้วนะครับ ใครที่แบบอู้ฟังแล้วมันฟังไม่ครบข้อ หนึ่ง ข้อ สอง มันหายไป ก็กลับไปฟังใหม่ได้นะครับ หนังสือนะเผื่อใครจะไปหาซื้อได้ ผมไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะครับ แต่ว่าชอบแล้วก็มารีวิวให้ฟัง The Power of Taking a Break ของคุณหมอชิออนคาบาสวะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อในส่วนที่เหลือนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.